สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง ร้อยแปด-พันเก้า Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการปรับระดับพวงมาลัยใน Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ มันจะมีปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับ พวงมาลัยนะครับนะฮะ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ นะฮะ มันก็จะมีปุ่มอยู่นะครับ ให้เราดันลงนะครับ ดันลงนะครับ แล้วเรา ให้มาปรับที่พวงมาลัยดูนะครับ มันสามารถเลื่อนเข้าหาผู้ขับได้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตามระดับที่เราพอใจนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะครับนะ ได้ระดับแล้วเราก็กดที่สลักเดิมเหมือนเดิมนะครับ กดขึ้นนะฮะ กดขึ้นนะ โอเค กดขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เรามาเทสดูดิ ได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้คือการปรับระดับ ในพวงมาลัย Toyota Hilux Revo นะครับ Z Edition นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง ร้อยแปด-พันเก้า นะครับ